พบกับไทไอเทม รายการที่จะพาคุณไปรู้จักกับไอเทมเด็ดๆในไทวัสดุที่น่าสนใจ วันนี้ขอนำเสนอ Digital Door Lock Mortise Lock 2 ระบบ GIANTTECH รุ่น LH 2000 อุปกรณ์เสริมที่จะช่วยในเรื่องความปลอดภัยให้กับบ้านของคุณมากยิ่งขึ้น ด้วย Digital Door Lock Mortise Lock 2 ระบบ สามารถเลือกใช้ฟังก์ชัน Password และคีย์การ์ดได้ ตั้งรหัสผ่านได้ 3-19 หลัก และเพิ่มคีย์การ์ดได้สูงสุด 50 ใบ มาพร้อมอุปกรณ์คีย์การ์ด 2 ใบ และสติกเกอร์สำหรับติดมือถืออีก 2 ใบขนาดเล็ก สะดวกในการพกพา กุญแจดิจิตอล Mortise Lock ระบบล็อก 2 ชั้น ล็อกทั้งภายในและภายนอก ป้องกันการผ่านเข้ามาได้ แม้มีรหัสผ่านหรือคีย์การ์ด ระบบกันขโมย เมื่อใส่รหัสผ่านผิดติดต่อกัน 5 ครั้ง เครื่องจะหยุดการทำงานทันที เป็นเวลา 1 นาที ระบบรหัสหลอก โดยจะกดรหัสหลอกก่อนรหัสจริง เพื่อไม่ให้คนอื่นจดจำรหัสของคุณได้ ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ขนาด AA และหากแบตเตอรี่หมดสามารถใช้งานถ่านขนาด 9 โวลต์เป็นพลังงานสำรองได้ ดีไซน์ทันสมัย เรียบหรู สวยงาม ตัวเครื่องอลูมิเนียมซิงค์และพลาสติก ABS คุณภาพดี แข็งแรง ทนทาน สามารถใช้งานได้ยาวนาน เหมาะสำหรับติดตั้งกับประตูบานเปิด และเหมาะกับบ้านหรือสำนักงานขนาดเล็กหรือขนาดกลาง สามารถสแกน QR Code เพื่อสอบถามข้อมูล หรือสั่งซื้อสินค้าได้ที่ www.thaiwatsadu.com และ www.bnbhome.com ในคลิปหน้าไทไอเทมจะมาแนะนำสินค้าอะไร อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปดีๆ ทางช่องไทวัสดุนะครับ